<laughs> เป็นไงเป็นไงช่างเอี่ยวโอ้โห แม่นิดหน่อยไม่ได้เลยทุกคนนะฮะติด อุ้ย อุ้ย ดันดัน คลิปนี้ก็ผมจะพาทุกคนมาเล่นเจ้าแคทนะครับผม สามหนึ่งสาม ดี แอล นั่นเองนะฮะก็ยังอยู่ในเหมืองนะครับผมนะฮะก็หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะเราได้ย้ายเจ้าแคทมานะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นขุดนะครับผมนะฮะก็มาจากทีมงานช่างเอี่ยวนั่นเองนะครับผมเนี่ย ช่างเอี่ยวก็ลงมาแบบลึกเหมือนกันนะทุกคนนะดูโอ้โหเดี๋ยวมาดูตอนขึ้นนะครับผมนะ <laughs> ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะแต่ว่าเราก็จะใส่แค่ไม่เยอะนะครับผมนะฮะ ประมาณ เกินครึ่งมาหน่อยนะครับผมนะฮะโอเคครับผม ก่อนที่จะไปรับชมภารกิจนะฮะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สามดี นะฮะ ก็คันนี้ก็เป็นเจ้าแคทนะครับผมนะฮะนี่ ก็ไปหาดาวน์โหลดได้ที่ mod เอฟ เอส ยี่สิบสอง เลยในเว็บไซต์ได้เลย Google ได้เลยนะทุกคนนะฮะคันนี้ก็เป็นแบบคลีนมากเลยทุกคนนะฮะ เป็นรถใหม่เนาะนะฮะสะอาดเลยครับผมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มการขุดเลยนะฮะ นี่เราก็มายืนด้านบนนะทุกคนนะให้รถ อ่าดำอยู่ด้านล่างนะครับผมนะฮะนี่ก็จะง่ายในการ ขุดเลยทีเดียวนะครับผม นี่ เราหันมุมกล้องดีๆก่อนนะครับ เรามาลุ้นตอนขึ้นนะครับผม ตอนลงไม่เท่าไหร่นะฮะก่อนขึ้นนี่ตอนขึ้น <laughs> นี่ แต่ว่าเราจะใส่แค่ ไม่เยอะนะครับผมประมาณ เลยครึ่งมาหน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมมอง คนขับด้านในนะฮะนี่ นี่เป็นแบบว่า เหมือนหินนะทุกคนนะฮะ เป็นหินเป็นหิน ก็ถ้าเราอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผม คนขับแมคโครบอกง่ายเลยนะฮะ เพราะว่ามัน มองเห็นได้ง่ายทุกคนนะครับผมเหมือนไม่เหมือนที่ว่าตอนรถอยู่เสมอกันนะครับ นี่เลยนะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ นี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขยับไปที่ ตัวแม่นะครับผม นี่ก็ จะพาทีมงานมาเรื่อยๆทุกคนนะครับผม เพราะว่างานนี้โอ้โห ขุดเป็นปีนะครับผมหน้างานนี้ <laughs> เจอครับผม ต้องระวังอย่าให้ หินมันร่วงข้างๆรถนะครับผมถ้าร่วงเลยโอ้โห ออกยากเลยทุกคนนะฮะติดนะครับผม <laughs> ก็ประมาณผมใส่ตัวลูกประมาณเท่าไหร่นะหกหรือเปล่าวะ กะเอาแล้วกันนะฮะ เยอะเฮ้ย ไม่ดีไม่ดีนะฮะ ตกใส่ข้างรถอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูตอนขึ้นนะฮะ ยุ่งเลยนะฮะ <laughs> โอเคสักหนึ่งบุงกีนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้นะทุกคน นี่ครับผมโอเคครับผม โอ้โหเสียงแต่ไม่มีเลยอะ ไปครับ น้อยไปหรือเปล่า อ่ะลองแค่นี้ก่อนทุกคนนะฮะเดี๋ยวไม่ไหวทุกคนนะฮะอ่ะ เร่งเครื่องกันหน่อยอือหือ <laughs> เป็นไงเป็นไงช่างเอี่ยวโอ้โห อะไรวะเนี่ยนิดเดียวเองติดนี่ทุกคน แม่นิดหน่อยไม่ได้เลยทุกคนเนี่ยฮะติดนะฮะ อุ้ย อุ้ย ดันดัน อืม นี่ โอเคครับผมไปธรรมดาฮะเดี๋ยวน้ำมันหมดนะครับ ไปครับผมช่างเอี่ยวนะ มียุบนะผม ว่า พื้นนี่ก็เป็นหินเลยนะทุกคนนะมันไม่ใช่ดินนะฮะ ก็น่าจม วนขึ้นนะครับผม ก็จะใส่ได้ประมาณนี้ทุกคนนะ <laughs> ช่างเอี่ยวของเราเนี่ยนี่ไปไป นานๆจะลงเหมืองทีทุกคนนะฮะโอ้โห ทีนี้ก็ได้งานทั้งปีนะฮะสบายไปเลยนะครับผมไม่ต้องวิ่งหางานแล้วนะ <laughs> ไอ้เรามาดูตรงนี้นะฮะตอนขึ้นอีกแล้วนะทุกคน เนินนี้ฮะว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ ไปครับผม เกียร์สโลไปฮะ จังหวะส่งพอดีทุกคน สบายๆครับผมจังหวะส่งพอดีนะฮะ นี่ เกียร์สโลยาวๆนะฮะ อ่า ทางขึ้นทางขึ้น เออเจออีกจังหวะหนึ่งครับผม จืดดันเข้าไป อืม เออตรงนี้ออกได้หรือเปล่าทุกคนครับจังหวะเลี้ยวพอดีเลยนะ อื ไหวครับผม เฮ้ย รอดแล้วทุกคนนะฮะรอดแล้วนะ <laughs> ทางเอี่ยวของเรารอดแล้วนะโอ้โห ไปครับผม ไปส่งลูกค้าเนี่ยผมนี่ก็ ต้องนะฮะ ต้องลงเขาอีกทุกคนนะฮะ นี่ ในไซโลไม่มีสต็อกนะครับพอดีนะฮะลูกค้าสั่งหินนะก็เลยแบบว่า ต้องขุดสดๆไปเลยนะทุกคนนะ นี่ฮะ ขาลงก็ต้องระวังด้วยนะ นี่ ขออภัยในความแหลกทุกคนนะ เบาๆแล้วพี่อือหือจังหวะโค้งพอดี <laughs> นี่รถหนักทุกคนนะตรงนี้ต้องระวังมากเลยทุกคน อือหือถ้าตกลงไปเนี่ยโหโห <laughs> ไม่ต้องสืบแน่ จังหวะวิ่งโค้งมาพอดีเมื่อกี้สักครู่นะเบรกไม่อยู่เลยนะทุกคนนะ เป็นรถจริงนี่ต้องระวังนะครับผมเบรกแตกได้นะ แม่การจอแรกทุกคนนะ ไม่ไหวไม่ไหวนะ ต้องประคองไว้ก่อนเอาแค่จบคลิปนะ <laughs> ไอ้ ทางนี้ก็โค้งกันทุกคนนะ เบาลูกพี่โอ้โหโดดเป็นม้าเลยทุกคนนะ จึกจึงจึงเลยทุกคนนะ โอ้โหไหลนะครับอันนี้รถไหลทุกคนนะต้องระวังด้วยเบรกไม่อยู่แล้วผมเหยียบเบรกแล้วเนี่ยนะฮะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โดนรถเล็กปัดหน้าทุกคนนะฮะ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนนะฮะ ขับรถปาดหน้าอย่างนี้เดี๋ยวสิบล้อนะพี่เออรู้จักสิบล้อเปล่า <laughs> สิบล้อไทยนะฮะ เฮ้ยสายสายสาย โอเคครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้นะฮะ ไปครับผม ซอยนี้ปลอดนะฮะปลอดรถนะครับผม เราสต็อกหินไว้ก่อนนะทุกคนนะ นี่ ก็เป็นร้านตรงนี้นะเช่าร้านตรงนี้นะครับผมสต็อกหินไว้ก่อนนะ ยุบเลยทุกคนนะถึงก็ยุบเลยอ่ะทุกคนนะไม่ธรรมดานะตรงนี้ โอเคครับผม ตั้งลำแล้วก็ดั้มได้เลยนะ โอเคครับผมตรงนี้เลย ไปครับดัมตะลูกก่อนนี่ ฟ้าครึ้มฝนจะตกนะทุกคน โอเคฮะ เรียบร้อย ปลดตะลูกเนี่ยครับผม แม่ปลดลูกแล้วก็ซิ่งน่าดูทุกคนนะ นี่ครับผมเรียบร้อยนะ นี่ ผ่านไปแล้วฮะหนึ่งเที่ยวทุกคนนะครับผมนะฮะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่บ๊ายบาย